สวัสดีครับพบกับผมช่อง FTN ฟาร์ม ช่องของคนรักวัวของทุกท่านมาแล้วนะครับผมมาหาคุณตาวิเชียรนะครับ
ครับผม
สวัสดีครับคุณตาครับ
สวัสดีครับ
นี่คุณตาวิเชียรยืนดูม้าชิวๆครับผม
นี่มาให้น้ำม้า วันหนึ่งตาตอนนี้ตาไม่ได้เอามาเข้าบ้าน
ครับผม
ปลูกไว้ในนาเนี่ย
มีคนถามคุณตาว่าตาทำยังไงถึงทันครับ
เอ้าก็ผูกไว้แล้วก็เอาน้ำมาให้มันกินมื้อหนึ่งก็ตักสั่งใส่ครุไว้เดี๋ยวมันหิวก็กินเอง
อยากให้ตาแจ้ง FC สักหน่อยว่าตอนเนี้ยคุณตาเลี้ยงอะไรบ้าง
ก็มีหมู
หมู
มีม้า
ครับ
เป็ดไก่นี่แหละ
ครับผม
ไก่มันอยู่ในคอกวัว
ครับ
มันเขี่ยกินนู่นกินนี่ไป
มีปลาด้วย
ปลาก็เลี้ยง
นกเขา
นกเขาก็หัวธรรมดาไอ้นั่นน่ะใครเขาก็เลี้ยงได้ไว้มันขันเล่นแพะด้วยแพะก็เลี้ยง
<laughs> มีแพะด้วยใช่ไหมตา โอ้โห แล้วผมต้องบอกว่าแต่ละอย่างจำนวนไม่ใช่น้อย
ก็ไก่ก็มันเกิดเองขายก็ขาย
นี่ ครับผม วัวก็70กว่าตัว โอ้โห
ประมาณตัวเล็กตัวใหญ่
ครับผม
ตาก็นับเมื่อเช้า
ม้ากี่ตัวครับตาตอนนี้
มาตอนนี้เหลือ4เอง
ครับผม
มันจะหาตัวผู้อีกแล้วนี่ตายืนสังเกตดูว่าตายังไม่มี
อ๋อ ตอนนี้ตากำลังสังเกตการดูใช่ไหม
ก็มันเริ่มแล้ว
ครับ
ปกติ มันยังไม่มีพ่อม้านะ
ครับผม
ชุดนี้ว่าจะ ไอ รอให้ได้พ่อสวยๆอ่ะจะทับเพื่อมันจะโตกับพวกนี้อีกนะ
ครับ ตาจะไปหาซื้อตัวผู้มาอีกไหม
เงินยังไม่มีอ่ะ
<laughs> เงินยังไม่มี
ถ้าขายวัวได้อ่ะซื้อเลยแหละ
นี่สุดยอดอย่างชอบเลย
แต่ ตอนนั้นมันมีม้าของคุณเฮงอ่ะเขาบอกว่าตัวละแสนก็พอมี
อ๋อ
พ่อม้านะ
แล้วตาคิดว่าไง
ตาก็ยังคิดอยู่แก่ปานนี้แล้ว
อืม
ซื้อมาเกิดไม่มีใครเลี้ยงล่ะ
ครับผม
ถ้าจ้างทับอ่ะตอนนี้ก็เอา 35,000 นู่น
คุณตาเข้า75แล้วนะครับผม ปีเนี้ย
ก็อยู่ได้แต่ ตาก็ไม่ได้เรียกร้องนะ
ครับ
ตาว่า ถ้าสภาพอย่างนี้ไม่เป็นอะไรอยู่ได้ถึง90เลย
นี่
ไม่ถ้าดูสถานการณ์เพราะตาไม่มีปวดเมื่อยอะไรเลยอ่ะ
ผมยังเห็นคุณตาวิ่งคันนาอยู่เลยครับ
ก็วิ่งทำไมวิ่งไม่ทันวัว
<laughs> เห็นคุณตาว่าอะไรม้าเป็นสัตว์เศรษฐกิจใช่ไหม
ม้ามันก็ดีนะ
ครับผม
ตลาดไม่ตัน
ตลาดไม่ตัน
เขาโทรมาถามนี่ถ้าตาขายก็ไม่เหลือเลยเนี่ยไอ้ลูกม้า2ตัวเนี่ย
ม้าใช่ไหม ครับผม
ถ้าจะเอาเสมอแค่ 50,000 น่ะ2ตัวเนี่ย
ครับ
ขายได้ง่ายๆ
เพราะว่าอะไรครับคุณตา
ก็สัตว์ไอ้ม้ามันคนไม่ค่อยมีและเด็กรุ่นใหม่อ่ะ
เรื่องม้าเนี่ย อืม ครับผม
เขาก็ได้ดูคลิปขี่ม้าเอ่ยอะไรเอ่ยแล้วมันก็ดูเป็นกิจกรรมอ่ะ
ครับ นี่
และม้ามันเป็นยังไงอ่ะ เขาว่ามันเป็นอาชาบำบัดอ่ะ
ครับผม
ก็เห็นไหมที่กรุงเทพสนามเป้าอ่ะ
ครับ
วันเสาร์อาทิตย์น่ะ
ครับผม
เขาก็ให้ลูกหลานน่ะไปขี่ม้าทหารจับให้ขี่อ่ะ
อืม
เดินเพราะเด็กถ้าขี่ม้าเนี่ยมันจะเกร็งทั้งตัวไม่ต้องไปมีใครบีบนวดอ่ะ
ครับผม
หน้าหนาวตายังขี่ม้าวิ่งก็เหือแตกแล้ว
ครับ
ไม่ใช่ม้าเหือแตกนะ
ครับ
คน
ครับผม
แล้วมันขยับทั้งเส้น
ครับ
และเราก็เกร็งแต่ว่า เราต้องหาเบาะนิ่มๆหน่อยเพราะมันเจ็บก้นม้าน่ะ
ครับผมถามหน่อยครับคุณตากี่เดือนแล้วถึงเขาเริ่มเป็นสัตว์นี่ตัวขาวอ่ะ
ปกติม้ามันออกได้20 วันมันเป็นแล้ว
ครับผม
แต่นี่ว่าเราไม่ได้ทับว่ามันผอม
อ๋อ
อันนี้มันเริ่มอ้วนเต็มที่มันเริ่มคึกแล้วเนี่ย
คือคุณตารอจังหวะให้เขาสมบูรณ์ก่อน
ก็มันสมบูรณ์ไม่มันออกเยอะเกินเราก็เลี้ยงไม่ทันนะ
<laughs>
ในทั้งวัวทั้งม้ามันและสองที่จะเลี้ยงให้ดีสมบูรณ์ต้องมีอาหารมีอะไรเสริมเยอะ
ครับผม
อันนี้ดูมันกินแต่หญ้าในนาเนี่ยตาก็ให้กินไหนกินดีมีชัยประจำ
ครับผม
เพราะตื่นไอ อาทิตย์ละอย่างน้อยก็ อาทิตย์ละครั้งนะ
ครับ
คุกกับอาหารมั่งกระรำ
ใส่ในถังสีด้วยใช่ไหมนี่วันนี้
นี่ใส่มาก่อนแล้ว
ครับผม
ผมตาก็เอามาเติมน้ำแล้วก็ เอาขวดเทแบ่งขวดเล็กมา
ครับผม
เนี่ยในขวดน้อยเนี่ย
สำหรับม้านี่มันช่วยอะไรครับตา
มันก็ตีไปอย่างนะไว้เลี้ยงมันก็แก้เครียดนะ
ครับผม ครับ
นี่นู่นตาก็เก็บไว้ทางโน้นขวดอ่ะ
นี่เดี๋ยวดู
แต่ตาอันนี้ตาแบ่งจากไอ้หัวเชื้อนะ
ครับผม
เพราะตาจะเทขวดใหญ่
อ๋อนี่
นี่แล้วก็มาแบ่งขวดเล็กมาเทให้ม้าเนี่ย
ครับ
เวลาใส่หัวเชื้อมาอันนี้ตาก็เทแต่นี่ตาสมแล้วอยู่บ้าน
ครับผมอันนี้แบ่งมาใช่ไหม
อันนี้แบ่งมานี่เราก็ใส่ขนาดนี้ก็พอนี่
ครับผม
แต่ถามว่า
อันนี้เป็นหัวเชื้อที่แบ่งมานะครับ
หัวเชื้อที่แบ่งมา
ครับ
ตาละลายไว้แล้วเพราะหนึ่งซองอ่ะ
ครับ
จากน้ำโพลลิตรอ่ะไอ้ขวดใหญ่นะ
ครับผม
1.5 นะ เราก็จะใส่ให้กินเรื่อยๆ
ครับ
เราหมดเราก็สมใหม่
ครับ
แต่แน่นอนเลยเห็นทันตาเนี่ยคือเลี้ยงหมูแหละ
เลี้ยงหมูใช่ไหม
ไม่เหม็นเลย
ครับ
เนี่ยใครเข้าไปเนี่ยคอกหมูนี่
อันนั้นต้องบอกว่าคือไปนั่งดูก็ไม่เหม็น
ไม่เหม็นก็ไปดูได้เลยถ้าเหม็นนี่ขนาดคนไม่กล้าซื้อชาวบ้านเดือดร้อน
<laughs>
เขาร้องเรียนน่ะ
ครับ
เขามาเล่าให้ตาฟังเขาไม่กล้าซื้อ
ครับ ครับ
ตาซื้อมาตาก็ยังแบ่งให้กินฟรี
ครับผม
ว่าลองดูและทีหลังจะได้ซื้อเองนะ
ครับ
เพราะไอ้แค่ซองละ100 กว่าบาทตาจะเสียได้ทำไม
ผมถามหน่อยตอนไปซื้อม้าเนี่ยตัวแรกๆอ่ะตาคิดอะไรอยู่ตอนนั้น
ก็ตอนนั้นตาเลี้ยงวัวเยอะเนาะตาคิดว่าไล่วัวไม่ทันหรอก
ครับ
ต้องเลี้ยงหมา
อ๋อ
ทีนี้จะได้ซื้อมาตัวเดียว
ครับ
มาเลี้ยง2 ปีมันก็ทับได้เนี่ยออกลูกนั่น สีนินนั่นน่ะ
ครับผม สีนิน
ออกมาตัวนั้นแล้วทีหลังมันก็ออกมาตัวตาขายไปแล้ว
ครับผมอันนั้นคือลูกแม่ขาวนะครับผม
นะลูกแม่ขาวนี่แหละ
ครับผม
นั่นน่ะแล้วมันก็ออกลูกแล้วตัวหนึ่งนั่นน่ะลูกมันตัวเมียนี่
ครับผม ครับ
ตัวไอกาลเกตเนี่ย
มีผลผลิตทุกปีนะครับผม
ไม่ถ้าทับมันออกทุกปี
ครับผม
มามันจะ11 เดือนท้อง มันออกได้20 วัน40 วันมันก็หาตัวผู้แล้ว
ครับ
แต่ว่าเราไม่ได้ทับ
ผมถามหน่อยตาเขาเป็นสัตว์ยังไงครับตา
เอ้าเป็นสัตว์สังเกตดูได้เลย
กี่วันครับตา
ก็20 วันเหมือนวัวแหละ
อ๋อ20 วันเหมือนวัว
แต่ว่ามันเป็นสัตว์เร็ว
ครับผม
ม้านี่มันไม่เหมือนวัว
ครับ
วัวทับเสร็จแล้วมันจะเฉยเฉย
ครับเลี้ยงนี่มีความรู้ครบถ้วนจริงๆครับ
ก็เลี้ยงไปและตอนจะสมเนี่ยตาไม่แน่ใจว่ามันครบไอ้มันเป็นยังไง
ยอมเลย ครับ
แต่ถ้าไม่เลี้ยงไม่รู้หมอบางคน สมเทียมก็จริงอาจจะไม่มีมาก็ไม่ได้สังเกตอ่ะ
ครับ
ตาจะล้วงดูเลยตอนล้วงมันเป็น อาทิตย์หนึ่ง7 วันเนี่ยปากมดลูกมันยังไม่เปิด
ครับ
ประมาณ10 กว่าวันเนี่ย
ครับ
มันจะเปิดวานน่ะล้วงไปแต่นี่พร้อมสมไม่เสียเวลาเอาไปสมได้เลย
ผมถามหน่อยว่าคุณตาไปศึกษายังไงอย่างเช่นม้าเนี่ย ศึกษาเองเลยไหม
ก็ศึกษาเอง
เก่งมากเลยนะครับ
แต่
ยอมเลย
เสียอย่างเดียวว่าตากำลังติดต่อว่าไอ้สมเทียมน่ะมันเอาน้ำเชื้ออยู่ไหนอะนะ
อ๋อนี่
เพราะตาแถวบ้านมันไม่มี
ครับ
ถ้ามีนะสมเทียมง่ายก็ล้างมือใส่ถุงมือล้างล้วงไปเลย
ครับ
ตาก็นึกวาดภาพโอ้โหข้างในมันกว้างยังก็
นึกวาดภาพเองเลย
นึกวาดภาพก็มันเอามือแกว่งเนี่ยมันใหญ่เท่าลูกไอ้ฟุตบอลน่ะนะ
โอ้โหอย่างเก่ง ครับ
บินหน้าแต่นี่เราว่าเอ๊ะ ทำไมมันดังอย่างนั้นอ่ะพอดีเราก็ล้วงดูโอ้โห
คือ FC ที่สงสัยนะครับผมคุณตาเรียนรู้ยังไงคุณตาแกศึกษาเองทั้งหมดนะครับ
แล้ว
ยอมเลยแล้วต้องบอกว่าม้าคุณตาจับได้ทุกตัว
มา เชื่อง
เชื่องมาก
มันเป็นนิสัยของสายพันธุ์
ๆครับผม
นี่
โอเคประมาณนี้นะครับผม
ครับผม
ขอบคุณคุณตามากครับ
ครับสวัสดีครับ